ไปครับ ปลาเลิกเลยนี่ ไป เฮ็ดอีหยังอ่ะ เฮ็ดอีหยังพี่น้อง
คุณ
เฮ็ดโคนบ่แม่นบ่ เบิ่งก่อน เฮ็ดขี้กระดักเหรอวะ
นี่ไงดอกกระเจียวไม่ใช่เหรอ
ไหน
ต้นกระเจียวอ่ะ
อืม
เต็มเลยน่ะ ไม่บ่มีดอก ลุงดอกต้นกระเจียวเยอะแยะเลยแต่ทำไมไม่มีดอก หามันเป็นเหวเลย
มันเป็นเหวเด้มึงนี่ ไปขึ้นป่าครับบาดนี้ ขึ้นเขา เดี๋ยวจักน้อยกะ ลงหน้าผาสั้นขนาดครับ ไปลุงไปแล้วคน เบิ่งวิวครับ วิวธรรมชาติครับ อยู่ในป่าในเขา ไปต่อครับ ยังบ่ทันฮอด อีกจะข้าวครับ นี่ครับพี่น้องต้นผักหวาน เขามาเมาว่าไปเบิดแล้วนี่ นี่ครับต้นผักหวาน เขามาเมาเบิดแล้วครับ ตกนี่กกไงเลยครับบ่แม่นกกหน่อย ว่า มาสองสามเที่ยวแล้วบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง รอบนี้มาถ่าย แต่เขามาเมาเบิดแล้วครับเขามาเก็บเอาเบิดแล้ว นี่ครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติงามๆครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นไม้ครับ เดี๋ยวจะไปเก็บต้นไม้ ไปครับ สั้นนี่ลีครับ นี่ครับยอดผักหวาน อันนี้ต้นน้อยครับเพิ่งขึ้นจากดิน มันเป็นหน้าผาสั้นครับ พูดผู้อยู่ข้างเทิง โบกมือบายบายอยู่ ไปครับไปต่อครับ ไปเบิ่งต้นไม้ เป็นหน้าผาสั้นครับ นี่ครับ เป็นหน้าผาครับ สั้นยางคักเลยครับ เพื่อที่ได้ผักหวานแต่ละยอด บ่แม่นง่ายๆครับพี่น้อง อือห้องห้องนะสงสัยสิหิว ไปครับค่อยๆย่าง หกพร้อม ฝนเพิ่งตกสองสามมือ แต่เห็ดยังไม่ออกครับ แต่ล่างมองเขาว่าออกแล้ว อันนี้สัตว์ป่าก็หลายครับไก่ป่าก็หลาย อยู่นี่ มาหลายเทื่อแล้วแต่ไม่เคยได้ทายครับ มามองไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิงมีอีกต้นสองต้นครับ แล้วสิได้ผักหวานหรือว่า สิได้ผักอีกอย่าง
เพราะว่าจะนกข่อยมานำบ่นี่ เอา
อีกต้นหนึ่งครับ คือเก่าครับ ปินลิน
อ๋อ
นี่ครับกกใหญ่เติบอยู่ครับ คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องมื้อนี้
นมหวาน
ว่ากกก็ใหญ่สูงพร้อม เขาเหมาเอาไปเบิดคือเก่า มื้อนี้ บ่ได้แหบหรอกครับ
ตาพ่อ โอ้ยยังไม่ได้เก็บผักหวานซ้ำบัดนี้
บ่มีแล้วเขาเก็บเบิดแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็พอสำนี้แล้วครับ มาหลายหม่องแล้ว บ่ได้จักหน่อยเลย เมื่อยแล้ว คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ผมนำด้วยครับ คันค่าย ชาแนล สวัสดีครับ